สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ หน้าหนาวอย่างเป็นทางการพี่น้องครับนะครับผมโอ้พี่น้องครับ ลมห้วยห้วยนะครับผม อ่าคันอยู่ที่สูงนี่กะ เขาจะว่าอยู่สูงหลายกะ เวลาหนาวก็หนาวแห้งนะครับผม เวลาร้อนก็ร้อนแห้งนะครับ โอ้เบิ่งดอกหญ้าฟังนะผมพี่น้องครับ โอ้ วิวสวยสวยงามพี่น้องครับ นะครับผม อ่า อย่างบ้านผมนี่ก็ถือว่าอยู่ใน อยู่บนเขาเหมือนกันเด้อพี่น้องครับนะครับก็ สูงเติบแน่อยู่นะครับร้อนก็ร้อนแห้งพี่น้องครับ นะครับช่วงเดือนเมษายนนี่ร้อนร้อน ร้อน ร้อนหลายร้อนแห้งนะครับผม นี่นะครับ หน้าหนาวเต็มตัวแล้วพี่น้องครับเมื่อวาน เมื่อวานมีฝนนะครับผม ปอกแป๊กปอกแป๊กหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อวานมีฝนปอกแป๊กหน่อยหนึ่งนะครับ กะฮ้อนนะครับแดดจ้านะครับผม แดดจ้านะครับแต่ก็มีลมนะครับผม เป็น ปกติของ หน้าหนาวนะครับผมใกล้สิเข้าปีใหม่เนาะนะครับของเดือนเนี่ยกะ สิลมประมาณนี้นะครับ ลมประมาณนี้ นี่นะครับอยู่สูงหลายกะ หนาวก็หนาวแห้งร้อนก็ร้อนแห้งเวลาลมนี่กะ พัดหลังคาเรือนสิปลิวนะครับ ต้นไม้ก็เริ่ม แห้งนะครับผม ต้นไม้ก็เริ่มแห้ง นะครับ <coughs> ยามเช้านี่อาศัยหมอกเด้อพี่น้องครับ อาศัยหมอกนะครับผม อาศัยหมอกนะครับ ลมแห้งห่วยๆ บึ้มบึ้มบึ้ม ได้ปะ
อันจะได้ลูกชิ้นก็
ครับผม มี มาพี่น้องครับนะครับ พอดี พ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมา ซื้อลูกชิ้นนะครับผม นี่นะครับ นี่เอาพี่น้องอยู่ทางใดเนี่ยครับนะครับผมหนาวแล้วบ่ นะครับผมทางนี้หนาวแล้วเด้อครับฝนน่าสิเบิดแล้วนะครับ นะครับอำเภอสิรินธรนะครับผม นะครับ วันนี้ก็สิได้แต่กวาด ใบไม้แล้วบัดเนี้ยนะครับผม ใบไม้ เพราะว่าลม ลมแห้งนะครับพี่น้องครับลมทางนี้ลม ลม เนี่ยมันอยู่สูงครับลมมันก็แห้งนะครับผม อ่าต้นไม้บังครับบ่ค่อยมีนะครับเพราะว่ามันเป็น คล้ายๆเหมือนอ่าเป็นตีนเขาประมาณนี้นะครับ อ่านะครับโอ้แดดแดดจ้าเด้อพี่น้องครับแดดจ้ามากเลยนะครับ แดดจ้าแห้งนะครับแดดจ้าแห้ง แดดจ้า คักนะครับผม ไอฮ้อนนะครับต้องอยู่ในร่ม นะครับ ช่วงนี้ก็สิเป็น ชาวบ้านเพิ่นเก็บเกี่ยวนะครับผมอ่า หลายหม้องหลายบ่อนเกี่ยวข้าวนะครับแต่แต่ทางนี้เกี่ยวมันนะครับเฮ้ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นเกี่ยวมันนะครับอ่า เขาเอิ้นอิหยังบ่ล่ะ ขุดมันนะครับผม นะครับ อันนี้ก็น่าสิ ปีใหม่ว่าจ้ะครับ นะครับเป็น สวนมันข้างบ้านนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับบ่มีหยังพี่น้องครับนะครับผมถือโอกาสไทยพี่น้องได้เบิ่งได้แยงนะครับผม อ่าเว้าสู่กันฟังนะครับผม นะครับ ว่า อ่าลมหนาวเป็นมื้อแรกที่ลม ลมหนาวเข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวนะครับผมเพราะว่า ฝนมื้อสุดท้ายมื้อวานก็น่าสิเบิดแล้วนะครับผมนะครับ ก็เลย ถ่าย คลิปมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับนะครับทางใดหนาวแล้วทางใดยังบ่ทันหนาวทางใดยังมีฝนนะครับเม้นบอกกันเนี่ยพี่น้องครับนะครับผม ทางนี้เบิดฝน นะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง อ่า หมูนะครับผม บ่ได้ถ่าย หลายมื้อละนะครับผมไปดูว่าเป็นจั่งใดนะครับผม โอ้ มันเรียบร้อยแล้ว คุกะ โอ้ โอ้กินข้าวจนมาเบิดพี่น้องครับเออ กินข้าวจนมาเบิดนะครับผม ผมใส่ข้าวนะครับผมข้าว ข้าวสวยข้าวเจ้าข้าวเหนียวเฮานี่แหละครับนะครับที่มันเหลือนะครับผมก็เลย เอามาต้มเอามาแช่น้ำแล้วก็ ผสมห้ำนะครับผม นี่ยังอยู่ดีเด้อพี่น้องครับ โอ้ยเป็นหยังเนาะอิ่มแห้งวะเนี่ย <laughs> โอ้ยเบิ่งท้องอิ่มแห้งพี่น้องครับ โอ้ ลูกกานอนจุยแล้วบัดนี้เอ้า นี่ครับยังอยู่ปกติพี่น้องครับนะครับผมนะครับ ยังอยู่ปกตินะครับผม นี่บรรยากาศโอ้ ลมแห้งเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับ หมูก็ยัง โอเคอยู่นะครับผมพาเบิ่งแป๊บเดียวเด้อพี่น้องครับนะครับ มีผู้ใดเฝ้าร้าน นะครับ แห้งเบิดครับบ่ทันได้รดน้ำเลยครับเนี่ย อันนี้ผักเม็กนะครับปลูกไว้หน้าบ้าน ผักเม็ก วัดอ่าก่อนสิมาอยู่บ้านประมาณ อ่าวัง สองปีหลังนี่ครับ นะครับว่าแต่สิบ่ยังนี่อันนี้ประมาณสองปีนะครับ ปลูกไว้สองปีแต่ว่ามัน ก็คือว่าล่ะครับคันทางนี้มันเข้าหน้าแล้งแล้ว มัน มันแห้งไปเลยนะครับมันบ่มันบ่มีน้ำนะครับ บ่มีน้ำคันคันมันยืนอยู่ได้จนฮอดฝนมันก็ มันก็เจริญเติบโตได้นะครับแต่ว่า ตัวใดที่มันบ่ไหวมันก็ ไปต่อบ่ได้ขึ้นบ่ได้มันก็เลย ใหญ่ช้าแบบนี้แหละครับใหญ่ช้านะครับถือว่าใหญ่ช้า นะครับ แต่เหมาะ คันจั่งต้นมะขามเนี่ย ต้นมะขามผมบ่ได้ปลูกเดะเกิดเอง มันเกิดสาดในมันมามันเกิดอยู่นี่หลายต้นอยู่แต่ว่าผมเหลือไว้สามต้นนะครับ
เหลือไว้สามต้น
อันนี้เหมาะกับดินอยู่นี่ นะครับมันก็เลย ใหญ่ไวเนี่ยนะครับผม นะครับใหญ่ไวเนี่ย เอาพี่น้องครับนะครับผม นะครับทั้งใดหนาวแล้วทั้งไหนพอท่านหนาวทั้งไหนยังร้อนทั้งฝน เออ เมนบอกกันเนี่ยพี่น้องครับนะครับฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ก็ด้วยพี่น้องครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ